จุงกาเซมไซสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม ศิวะ ศรีแก้วมารายงานตัวอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชม การหว่านแหกันครับ กับน้ำที่เริ่มทะลักไหลออกมา ซึ่งปีนี้นี่ยอมรับเลยครับว่าฝนตก มาตั้งแต่ต้นปีเลยครับทำให้น้ำนี่ไหลหลาก มาเร็วกว่าทุกปีครับ
ส่งแม่ค้าต่อ
ทำให้ชาวบ้านเซียนแหนี่มารวมกลุ่มกันหว่านแหกันมากมายเลยทีเดียว จะเป็นเช่นไรนั้นเราไปติดตามกันเลยครับ
โอ้ยกับเต็มครุแล้วนั่น โอ้ ปลาปีนี้นี่ เยอะแท้ อ๋อ <laughs> นี่ว่าของเพียนนู่น <laughs> โอ้นนอยู่นู่นไงโอ้โห นี่ครับ โอ้
น้ำมันมาเร็วเยอะ
นั่นแล้ว
ปียังไม่เห็นเลย
ใช่ครับ <laughs> มาเร็วแต่ปลามันก็พอได้อยู่มั้งเนาะพี่ใหญ่ๆอยู่มั้งเนาะ นี่เหรอเนาะ
ปีปีนี้ปลารวม
ปลารวมเออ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 
ปีที่แล้วปลามันขึ้นเป็นฝูง
ครับ นี่โอ้ย
แตกต่างกันเลย
ยังเหลืออยู่พี่อ่ะนะ ตัวหนึ่ง
คนอื่นตีห้ามาเนี่ยเห็นเขาเฉยๆเลยไม่เยอะมาแล้ว
อ๋อ โอ้ ปลาตะเพียน
มาจากลำดวนเรือง
แต่ยังไม่มีขายแล้วปีนี้ พอแต่กินก่อน
บางคนเขาก็ขายคนบางคนก็มีคนมาซื้อ
อืม
ส่วนมากไปขายหมู่บ้าน
อ๋อครับ
แต่คนทำ
ครับ มาสีของเมื่อกี้กันเลย เรามาเล่นๆดูนะไปถึงเอ้าทำไมเรามาใส่จอเดียวแท้ ไปดูโอ้ยมีคิดไปฝันเลยว่าจะ
เดิน
ปลาไอ้น้ำมันจะมาเร็ว
เมื่อวานสามวันแล้ว
อืม สามวัน
ปีไม่เคยอยู่นั่นนี่ เนี่ยเพิ่งมาเนี่ยปีนี้
อ่าฮะ
เคยอยู่เคยเล่นเคยได้
ครับ โอ้แต่หวานแล้วมันได้อย่างนี้เรื่อยๆก็โออยู่เนาะ
ได้
พอมีแรงได้หวานทั้งวัน
ได้
ปีที่แล้วผมมาไอ้ช่วงนั้นอ่ะโอ้ สองสามรอบถึงจะได้แต่ละคนบางทีเขาก็เหนื่อยแล้วกลับ
ต่อคิวกันมากันคนก็ได้
เออ
สองสาม
มันก็ต่อคิวต่อแถวกัน
ถ้าใครซื้อก็ได้สายใหญ่
อืม เนี่ยครับ
เดียวของเรา
โอ้
กำลังสวยเนี่ย
อ่าป้าสวยเลยรอบนี้ นี่
ปลารวม
ปลารวม
ปีที่แล้วนี่เลยไซส์มี
ไซส์สามเซน ไซส์สามเซนได้เป็นฝูง
ครับ
สองเซนก็ได้เป็นฝูง
อืม อืม
เหหนึ่งเหหนึ่งไม่ต่ำกว่าเกือบสองอ่ะ
โอ้
ปีที่แล้ว
ครับ
ปีที่แล้วน้ำมันใสปีนี้น้ำขุ่น
อ่าใช่ปีที่แล้วน้ำใส
นี่เขาขาประจำอยู่แล้ว
ฮะ
ขาประจำอยู่แล้ว
อืม
ในบ้านเงี้ยไม่ถึงชั่วโมงมีแดดออกซื้อกันเต็ม
อืมขายกิโลเท่าไหร่พี่ทุกวัน หกสิบเนาะ รวมๆกันเนาะ ตัวสองตัวขึ้นมาอีกแล้วครับ เอ้อ ปลาขาว อืม
ชาวบ้านก็หว่านกันไปเรื่อยๆครับ และนี่ก็คือผลงานครับ ซึ่งปลาก็จะมีตัวเล็กตัวน้อย ไซส์ใหญ่ไซส์เล็กคละปะปนกันไปครับผมรอบปีนี้ครับ ไม่ใช่ปลารวมฝูงแบบชนิดเดียวครับ หลากหลายชนิดนานาพันธุ์กันเลยทีเดียว ซึ่งก็เซียนแห่นี่ทราบข่าวว่าบางเจ้านี่มากันเอ่อมากันตั้งแต่ตีห้าครับ หว่านกันทั้งวัน
อ้าวฝนจะมาอีกแล้วฝน
ซึ่งก็ได้เยอะครับ บางทีก็ได้เกือบจะห้าโลสิบโลอย่างเงี้ยก็เอาไปขายแถวหมู่บ้านก็แป๊บเดียวหมดครับ ก็กลับมาหว่านใหม่เหมือนเดิมครับ โอเคครับผม ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ
แต่อยู่ตัวหนึ่ง
โอ้ย
<laughs> คืออยู่ รอบนั้นมามีแต่ปลาขาวหางแดงนะพี่รอบนี้ยังไม่ขึ้นไม่เห็นเนาะ
ทีนี้ปลารวม
รวมอืม
ที่ที่แล้วมันมีปลาแต่ปลาขาวไทยล้วนๆเลย
อ้าวปลาขาวไทยครับ อืม มีรวมแต่เริ่ม
ปลารวมเยอะ
ครับ
มาก
อืม
ปลาร้อยแปดเลย
อืม
เลย
หลังจากหว่านแหกันได้ที่ครับ มาดูพี่แกหา ซึ่งตอนแรกนี้ก็ยังงงๆอยู่ครับ ว่าสูตรการหาปลาของพี่แกนั้นทำยังไง ก็เลยแอบซูมดูครับ นี่ครับผม หาปลาตามขอบๆเลยนะครับ บางทีอาจจะมีการรวมอยู่ตรงนี้ด้วย แหม มีติดมาด้วยครับ หากินง่ายจริงๆครับพี่แก นี่นะครับ ก็หวานมันได้ที่หน่อยๆก็ ชแวบแวะมาหาด้วยสูตรนี้กันบ้างครับ เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับผมว่าเป็นเช่นไรครับ
เออ
ขอบนี่มันเป็นส่วนน้อยจะเข้ามาทางนี้ทำแบบเก่าหมดเลย
อืมใช่ครับ ทรงนี้เลย
ไซเล็กเยอะปีนี้
ขออนุญาต โอ้มีปลาหลดด้วยฮะ
ปลาหลดด้วย
โอ้
แหขาดด้วยนั่น
นั่นแล้วมีขนาดเทคขาดนั่นนี่
โอ้แหขาดจังหวัด
เออ
ไม่ยอมอ่ะ
ไม่ยอม โอ้ เยอะจริงเยอะจริง
ไหนกำลังทำปลาจ่อมเลย ปลาจ่อมปลาส้มก็ได้นี่
อืม ปลาส้มใช่ครับ
อืม เนี่ยปลาส้มกำลัง
อ่า โอ้ดู
ไปบ้านคนแก่เขาชอบซื้อตัวใหญ่เขาไม่ค่อยซื้อกินหรอก
มีก้างแล้วมั้งเนาะ ทอดทอดกรอบ
อืม ไม่เขาชอบตัวเล็กๆมันอันนี้ดี
อืม
เคี้ยวง่ายคนแก่
ครับครับอ่า
มันร้อนผ่าพองโกงหมูท้องไม่ปิดฝาปลาโดดออก
ก็เอาปิดปิดครับผมเออพี่พี่ ว่า
ไม่เหมือนปีที่แล้ว
<laughs> อึ๊บอึ๊บ
สองเซนห้ายังถูก ปลาเพี้ยสองเซนห้าเยอะด้วย
อืม
สามเซนส่วนน้อยเลยจริง ปลาไม่ขึ้นสูงเลย
ครับ อืม
นี่นะครับน้ำชาติที่ไหลเอ่อนองกัน อย่างแรงเลยครับผมรอบนี้ปีนี้ครับเดี๋ยวเราแวะมาดูการหว่านแหอีกฟากหนึ่งฝั่งหนึ่งกันบ้างครับว่าจะเป็นเช่นไร ซึ่งคุณตานี่มานี่ก็บางบางท่านนี่ก็นั่งกินข้าวกันแล้วครับเติมพลังกันก่อนฮะก่อนที่จะลงหว่านแหกันต่อครับผม ซึ่งก็เซียนแหนี่สลับสับเปลี่ยนกันครับอีกเจ้าหนึ่งขึ้นไปอีกเจ้าหนึ่งเอ่อก็ลงมาหว่านกันเช่นเคยครับผม แต่เท่าที่สังเกตดูนี่นะครับว่าเอ่อทางทางฝั่งนี้เนี่ยรู้สึกจะมีแต่ปลาเล็ก แล้วก็แต่ละเซียนแหนี่ก็จะได้น้อยนะครับบางทีได้ปลาตัวเล็กมากนะครับสู้อีกฟากหนึ่งที่ถ่ายเมื่อกี้ไม่ได้นะครับฝั่งนี้ก็จะได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
อ๋อ สองตัว
ใช่
สวยอยู่ โอ้ปลาหลุด
ได้ตลอดเลย
โอ้อืมสุดยอดเลยฮะ
เปลี่ยนไซส์แล้วได้ตัวเดียว
เปลี่ยนแล้วเนาะ
เปลี่ยนแนวเป็นแนวมาทางนี้พี่
มันผมไม่แบตที่ผม
เอาไป เอาไปห้าโลแล้วเนาะ
โอ้ ฮัลโหลแล้วนะ
ห้าโลแล้วบอก ห้าหกห้าหกห้าสามสิบ
สามสิบสามร้อยแล้ว
ได้เอามาไหม
อืม ห้าโลนี่มาในกี่โมงพี่
ตอนตีห้ากว่า
ตีห้ากว่าอ๋อ
แต่ได้ประมาณตอนช่วงแปดโมง
แปดโมงอืม
เจ็ดโมงเลยเจ็ดโมง
อ่าฮะ
เจ็ดโมงเจ็ดโมงหกโมงได้แล้วแต่นั่งเล่นอยู่
ครับ
แล้วก็กลับ
อ่าฮะ
ได้แล้วเนาะนั่งเล่นอยู่แล้ว
<laughs> พอขายหมดแล้วมาใหม่นะพี่เนาะ
แล้ว
ได้ค่าเหล้าแล้ว
แล้วโทรโทรไปถามเขาว่าแต่ปลามันมีใครเอาไหมตัวเอา
เย้ <laughs> อ
ก็เลืยเขาเอาหมดเลยมาหมดเลย
ม ครับ
มีไหม
ฮะ
มันผมมีแบตส่ง
เนี่ยผู้ชายได้อยู่ประมาณสามโลกว่า ของผมมันเต็มแล้วเนาะ
เป็นไม่เป็นไรผมหาปลาหลดขายก็ได้วะ เออ
<laughs> เราเยอะ
เออปลาหลดเยอะด้วย
ปลามันจะหักไว้นานไม่ได้เรารีบได้รีบขาย
รู้แล้วมัน รู้รู้แล้วมันอยู่
อ่า
งั้นเดี๋ยวมันจะไม่สด
ร่องไหน
ใช่ครับ
เดี๋ยวเขาจะว่าไม่สดอีก
<laughs>
พี่ก็สดด้วยนะ พี่อยากสดหรือเปล่า
สดยากอะไร
โอ้ สุดยอดเลยทุกรอบเลยอะ อืม
หัวออกไม่เอาหัวออก
นะ
ไม่รีบเราแหใหญ่เราไม่รีบ โอ้ยมันจะมาวะ
เปิดขายหน่อยให้พี่สองโลหน่อย เปิดขายให้ผมหน่อยไปสองโลหน่อย เห็นแล้วมันมันเคี้ยว อย่าไปทอด ดูครับเต็ม มาก
ไม่ค่อยเฉียบเลย
ดี โอ้แล้วพี่แค่นี้เนี่ย นี่เลยครับผลงาน
มีแต่ไซส์ใหญ่ ตัวสามนิ้วแล้วอ่ะ
มาดูอย่างเดียวไม่ได้ต้องซื้อด้วยครับ อยากกินฮะสด
อันนั้นทอดมาหวานได้ทอดมาอร่อย
ไหนขายจังไหน โลเท่าไหร่
ๆ ใช่ครับมาสดๆนี้
ขายจังไหน
ครับคุณมาซื้อเลยครับ
นะเปรียบ
ถามไปกลับดิเอากลับมาเที่ยวดิ วันแต่ต้นไหนแต่เศร้าบ่
ครับ
เมื่อกี้เลย ฮะ เมื่อกี้เมื่อกี้เลย
อืม
เกิดจากยังไง
ไหนผมมีถุงใส่บ่
<laughs>
ผมมีสอบประเทศใส่สอบเลย
ทางสอบอยู่นู่นอ่ะสอบบ้างอยู่
เออนั่นน่ะสอบเขาว่างอยู่นั่นน่ะสอบว่างอยู่น่ะ
ทุบทุบ
เอ้า
มันติดติดติดเลย
โบบังไหนดอก
เดี๋ยวนะครับผมอดใจไม่ไหวก่อนกลับบ้านก็ต้องซื้อปลากลับไปฝากที่บ้านด้วยแล้วกัน น่าจะเอาไปทอดไปแกงนี่น่าจะอร่อยเหมือนกันก็เลยจัดไปครับผมรอบนี้ครับ
อายุสองโลสาม แถมไปเลย
เที่ยวไปช่างดูก็ได้พี่
ปลาก็ซื้อปลากลับด้วยครับ อดใจไม่ไหวครับโอ้ยติดตัวใหญ่ๆนั่นเลย เนี่ยมาดูวันนี้ดูบังครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับผมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าจุงก้าเซมไซสวัสดีครับ